หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น เหตุเพลิงไหม้โรงแรมย่านข้าวสารส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามคนซึ่งเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ในโรงแรมแห่งหนึ่งถนนตานีเขตพระนครในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงต่างชาติหนึ่งรายในห้องพักชั้นห้าและพบผู้เสียชีวิตสองรายที่โรงพยาบาลและตอนนี้มีอีกสองรายที่รักษาตัวจากอาการสำลักควันชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองบอกว่าเพลิงไม่ได้ลุกลามรุนแรงเนื่องจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าสถานที่ได้อย่างรวดเร็วแต่ปัญหาและอุปสรรคคือกลุ่มควันจำนวนมากตอนนี้สั่งปิดโรงแรมระงับการให้บริการชั่วคราวตรวจสอบความปลอดภัยขณะผอ.ปภ.กรุงเทพมหานครนายสุริยชัยระวิวรรณบอกว่าต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นห้าขณะเกิดเหตุมีพนักงานและนักท่องเที่ยวพักอาศัยสามสิบเก้าคนทั้งหมดมีนักท่องเที่ยวมาพักอาศัยเจ็ดสิบห้าคนขณะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสยามบุญสมบอกว่าเบื้องต้นเชิญผู้ประสบภัยให้ปากคำสน.ชนะสงครามไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะมีการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเชิญนักท่องเที่ยวไปพักในสถานที่จัดไว้ให้ชั่วคราวก่อนผู้โดยสารหนีการระทึกไฟไหม้รถทัวร์โดยสารกรุงเทพเชียงใหม่เพลิงลุกวอดทั้งคันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสามทุ่มศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งลำปางรับแจ้งเหตุไฟไหม้รถทัวร์โดยสารบริเวณกมที่หกเจ็ดหนึ่งถึงหกเจ็ดสองถนนพหลโยธินขาขึ้นซึ่งอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางโดยที่เกิดเหตุนั้นเป็นไฟที่กำลังลุกท่วมรถโดยสารสีฟ้าขาวของบริษัทวิริยะทัวร์สายกรุงเทพเชียงใหม่ซึ่งจอดอยู่บริเวณริมถนนฝั่งขาขึ้นมุ่งหน้าทางเข้าอำเภอเกาะคาเจ้าหน้าที่ระดมน้ำช่วยกันฉีดสกัดจึงสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เบื้องต้นโชคดีมากไม่มีใครเจ็บและเสียชีวิตโดยรถคันนี้มีผู้โดยสารประมาณสี่สิบคนพร้อมคนขับและพนักงานประจำรถที่หนีลงมาได้ทั้งหมดผู้โดยสารบางคนเป็นลมตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องรีบปฐมพยาบาลจากนั้นสำนักงานปภ.ลำปางได้จัดรถรับส่งผู้โดยสารตกค้างไปที่พื้นที่จุดหมายปลายทางเรียบร้อยขณะที่พนักงานสอบสวนสภ.เกาะคาก็จะมีการสอบสวนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปในขณะที่ล่าสุดบขส.แจ้งเหตุการณ์รถไฟไหม้เป็นเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ของรถร่วมวิริยะทัวร์สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารได้อย่างทันท่วงทีไม่มีคนเจ็บและเสียชีวิตขณะเดียวกันจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนกำหนดมาตรการป้องกันที่เข้มงวดมากขึ้นเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ กระทรวงการต่างประเทศยืนยันคนไทยสองคนเสียชีวิตจากสายการบินเจจูแอร์โดยประสานญาติรับร่างและจะรับผิดชอบค่าเดินทางค่าเอกสารทั้งหมดให้โดยกระทรวงการต่างประเทศนั้นมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแจ้งให้ทราบว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางการเกาหลีว่าผู้โดยสารไทยทั้งสองคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้คือนางสาวสิริธรจะอื้อและนางสาวจงลักษณ์ดวงมณีโดยกระทรวงการต่างประเทศติดต่อแจ้งญาติผู้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วและสถานเอกอัครราชทูตจะประสานทางการเกาหลีใต้และสายการบินเจจูเพื่อรับผิดชอบการเดินทางสำหรับญาติและผู้เสียชีวิตจากประเทศไทยไปเกาหลีใต้อำนวยความสะดวกในส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงด้านเอกสารด้วย ขณะที่นางสุธินีวัย สี่สิบสาม ปีแม่ของน้องเหมยได้เปิดแชทน้องเหมยที่ส่งหาแม่เป็นภาษาเกาหลีว่ากำลังขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิตอนประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบสี่ นาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมตามเวลาในประเทศไทยซึ่งนี่เป็นข้อความสุดท้ายก่อนเกิดเหตุสลดตำรวจไซเบอร์ลุยสอบเส้นเงินเอ็มเอกชาติโยงเว็บพนันสามีแยมธมลพรรณ์หลังเคยถูกยึดทรัพย์ สี่สิบห้า ล้านซึ่งมีรายงานว่านายเอกชาติมีพร้อมเคยถูกสำนักงานปปงดำเนินการยึดทรัพย์สิน ยี่สิบแปด รายการและมีคำสั่งศาลแพ่งประกาศขอให้ยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินที่ลงไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด หลังเขาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ไอ เอ ยี่สิบสี่ เอช ดอท เน็ต ซึ่งมีอ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์สามีแยมธมลพรรณ์ประเสริฐวิทย์กับพวกผู้ต้องหาในความผิดที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันและความผิดฐานฟอกเงินโดยรายงานบอกว่าการยึดทรัพย์ครั้งนั้นมี ยี่สิบแปด รายการประกอบด้วยรถปอร์เช่คาเยนสีขาวทะเบียนป้ายแดง ลัมโบกินีป้ายแดง รถนิสสัน จี ที อาร์ รุ่น อาร์ สามสิบห้า สีเทาป้ายแดง และมีกระเป๋าแบรนด์เนมหรู แปด ใบ นาฬิการิชาร์ดมิล แว่นตากันแดดกำไลข้อมือแหวนคาเทียรวมมูลค่ากว่า สี่สิบห้า ล้านโดยพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสอทบอกว่าจะขยายผลไปถึงต้นโพสต์ของเอ็มเอกชาติและเส้นเงินว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอย่างไรกรณีมีข้อมูลที่ปรากฏว่าเอ็มนั้นเคยถูกปปงยึดทรัพย์ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบขอข้อมูลจากทางปปงอยู่ว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันของอ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์สามีแยมธมลพรรณ์ประเสริฐวิทย์อย่างไรบ้างสรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน